สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะกับโค้ชเกตแม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตนะคะเนาะวันนี้หลังจากส่งลูกคนโตเสร็จนะคะเราก็มาออกกำลังกายกันนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนเพราะว่าเมื่อวานน่ะเราพูดอยู่คนเดียวนะคะไม่ได้ยินเสียงสัญญาณอะไรเลยเพราะว่า น่าจะเป็นที่ กล้อง ไอจุกกล้องหลวมนะคะเดี๋ยวเราจะเช็คเสียงก่อน วันนี้นะคะลูกคนเล็กไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะเราก็ พามาฟิตออกกำลังกายด้วยนะคะน้องฮีโร่ วันนี้นะคะลูกคนเล็กไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะโอเคค่ะ เสียงสัญญาณมาแล้วนะคะเราขอแนะนำตัวก่อนฮีโร่นั่ง
เราก็ พามาฟิตออกกำลังกายด้วยนะคะน้องฮีโร่
ฮีโร่นั่ง ฮีโร่นั่งก่อนอ่ะนั่งนั่งเดี๋ยวแม่จ๋าพาออกกำลังกายเดี๋ยวขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะโค้ชเกตค่ะ อายุ34ปีนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองอายุ34ปีอดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดนะคะแล้วก็มาปรับโภชนาการอาหาร 80% แล้วก็ออกกำลังกาย 20% ภายในบ้านแล้วก็สามารถลดน้ำหนัก 20 กิโลได้ภายใน 4 เดือนนะคะฮีโร่ มาแม่จ๋าพาออกกำลังกายมา warm ก่อน มา warm ก่อน warm เดี๋ยวเราจะยืดเหยียดกันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้จะพาทำ3ท่า3ท่าลดขาเบียดนะคะเดี๋ยวเราจะยืดเหยียดกันก่อนฮีโร่ทำท่านี้ ฮีโร่ขาวาง ขาวางขาวางเหมือนแม่จ๋านั่นแหละแล้วก็ยกขาขึ้น ยกขาข้างนึงขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮีโร่เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างอีกข้างหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ก็เดี๋ยวนี้เป็นท่าที่เรายืดเหยียดกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีท่า3ท่า3ท่าลดอาการ ขาเบียดขาด้านใน ฮีโร่ทำเหมือนแม่จ๋าหันไปฝั่งนู้น หันไปฝั่งนู้นเร็วๆใช่ใช่ฝั่งนั้นแหละ แล้วหรือว่าหันใช่นั่นแหละแล้วทีนี้เราก็ยกขาขึ้น1 2 3 4 5 6
มาหมวกแล้ว
7 8พี่หมิวมาแล้ว9 10ไลฟ์แล้วพี่หมิวมาแล้วพี่บอกด้วยกัน
ไลฟ์แล้วเหรอ จะเสร็จแล้วเหรอ
เพิ่งเริ่ม อ่ะ
ไลฟ์ฮีโร่ก็
ฮีโร่ก็มาออกด้วย
เก่งยังเลย
เอาฮีโร่มาตรงนี้กับแม่
ไหนอ่ะที่อยู่
อ้าวพี่ยูอยู่ไหน
กำลังขึ้นมา
พี่ยูกำลังขึ้นมา
เดี๋ยวฮีโร่เล่นกับพี่ยู
เอา
แม่ไปนู่นหนูจะเอานี่
เดี๋ยว ขยับ มีสมาชิกมาเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราจะ
อะไรอย่างนั้นยางเหรอ
หนังยางขยับขยาย
เอาวันนี้ไม่ต้องใส่รองเท้าเหรอ ถอด
ถอดก็ได้ฮีโร่ขยับก่อนลูกเดี๋ยวให้พี่หมิวออกด้วย ฮีโร่ครับออกก่อน ขยับไปฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่หมิวออกด้วย
นั่นพี่ยูมาแล้วน่ะ ไปรออยู่ลิฟต์เลย แล้วก็จะเอเลยเลยจะเอเลย จะเอเนี่ย
โอเค เดี๋ยวพา น้องหมิวยืดเหยียดก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ พาน้องหมิวทำเอาเก็บรายละเอียดก็คือ เนื้อที่มันปิ้นอยู่ด้านหลังเนาะ ก็ท่านี้เลยค่ะ
เพิ่งออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพิ่งเริ่มยืดเหยียดกับฮีโร่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สากแล้วเนี่ย
11ฮีโร่ไม่ได้วิ่งไป13 14 15 16
7 8
18โอเค แล้วก็
นั่นพี่ยูมาแล้วพี่ยูมาแล้วไปส่องเร็วไปส่องเอ๊ะ
เอาขึ้น อันนี้ลดปีกด้านใน 2
ไปยืนอยู่หน้าลิฟต์เลย
3
ยืนอยู่หน้าลิฟต์เลย
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ฮีโร่ไปนั่งตรงนู้นมาแม่จ๋าพาทำเร็ว
7 8
19 20ฮีโร่ดูท่านี้อ่ะข้างหลังนะคะ1
20
2 3 4 5 6
7
7
8
8 9 10 11
12
12 13 14
5 เก่งมากเก่งมาก
15 16
17
17 18 19 20โอเคค่ะเสร็จแล้วทีเราก็จะ เอาแขนข้างนึงไปแตะที่หลังแล้วก็เราก็จะบิด เยอะๆเลยนะคะ
พี่อยู่มาแล้วพี่อยู่มาแล้ว
นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9เปลี่ยนข้างนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวพี่เกตขยับกล้องอีกนิดนึงเพราะว่า
มายังมายัง ลบลบลบ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นได้เอเลย กำลังขึ้นใช่ไหม รู้ด้วย ตื่นมาร้องไห้เลย
ตื่นมาร้องไห้คิดถึงพี่ยู
เอาแล้วจะไปหาอ้อไหมวันนี้ ขึ้นยังมาถึงยัง
ไม่ว่าจะเจออะไรถ้ามี Grab อะไรอะไรก็ง่าย
มาถึงยัง ฮีโร่ไปดูดิถึงแล้วนะ
ชีวิตดีเมื่อมี Grab
เหมือนพี่อยู่กันนะ
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอนั้นไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่า
ถึงยัง ถึงตามรีบนะ
มา ท่านี้นะเริ่มแรกเราก็จะ เหยียดขาออกไป เหยียดขาออกไปเลยค่ะ นี่ 7 8ช้าๆนะหมิว
9
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เปลี่ยนข้างนะ
11 13
เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค แล้วก็ โอ้ย
เอาพี่ยู มาแล้วมาแล้วไปดูดิ
พี่
หน้าลิฟต์เลย
ยูไปไหนพี่ยูทำไมไม่มานี่
มันกำลังขึ้นมา
อ้าว
กวาดห้องอยู่เมื่อกี้
ท่านี้นะน้องหมิวก็คือเราจะพาทำ3ท่าทั้งหมดคือลด ขาเบียดด้านใน
เอาพี่ยู
ลดขาเบียดด้านใน นี่นะคือขาเราจะวางแบบนี้
น่ามาแล้วนะ
ฮีโร่
ไปจ้าเอ๋ตรงหน้าลิฟต์แล้ว
ท่านี้นะ
อยู่นั่นไหนบ้านตัวนั้นแล้วแขนไม่อยู่ไงคะ
แขนก็วางเท้าไว้ วางท้องไว้วางเท้าไว้เป็นเหมือนกับใช่ แล้วก็ 1
ยกเท่าที่ยกไหว
ใช่ยกเท้าที่ลงไหว2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อยู่มาแล้ว
ห้า
พี่อยู่มาแล้ว16 20 ครั้ง17 18 19 20โอเค เราก็จะเปลี่ยนข้างนะ เปลี่ยนข้างข้าง
อันนี้ท่าที่เท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้ท่าที่สอง
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
โอเค
เริ่มนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ท่าต่อไปนะ ท่าต่อไปจะเป็นท่า แป๊บนึงนะ มัดผมก่อน ท่านี้นะก็คือ เราจะ แตะขาขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็คือจะได้ขา
แต่ทีละขา
ทำทีละข้างก็ได้ทำทีละข้างก่อน ได้ขาหน้าท้อง2เหยียดขาให้ตรง3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20พักก่อนแล้วเราก็จะไปต่อข้างที่สอง ข้างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีก5ครั้งมิว16 17อีก3ครั้ง18 19 20โอเค แล้วก็ ท่าต่อไปเราจะยกขาขึ้น ยกขาขึ้นแบบนี้ เราก็จะกางออก มันจะได้ขาด้านไหน
อ๋อหนูต้องใส่กางเกงขาใหญ่
ได้ไหมมิวจับ กางเกงไว้ จับกางเกงไว้นั่นแหละ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ช้าๆ16 17 18 19 20 21
แก้วตาดวงใจ
แล้วก็ ท่าต่อไปได้ก้นได้ขาด้วยนะ เราจะทำท่านี้ <laughs> ขึ้นลิฟต์มาเขาบอกว่าแม่ หนูชอบพี่อยู่
โอ้ จริงเหรอ
เอาน่ะยกขึ้น
ไม่ชอบพี่หมิวเหรอ
เสร็จแล้วทีเนี้ย ยกก้นนะเราจะยกก้น
อ่ะ
เราจะเขย่งตอนที่เรายกก้นคือเราก็จะเขย่งขาไว้แบบนี้
เออ
มันจะได้ตรงท้องขา
โอเค
นั่นแหละอ่ะ ยกก้นขึ้น 1ขมิบก้นลง 2
สอง
3 4
สี่
5 6 7 8 9 10 11
เอ็ด
12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค
วันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บ
หน้าท้องหนูแวบยัง
เดือนและดาวช่วยเป็นพยาน
ใช่หน้าท้องแฟบ หน้าท้องแฟบลงเยอะเลย
หมดท่ายัง ท่าสุดท้าย
มันจะเป็นท่าที่แบบ ไหวไหมคะนี้
ไหว
1 2 3 4 5 6 7 8
เก้า
9 10 11 12 13
อะไร
14
อะไรอ่ะ
15 16 17 18ทำช้าๆ19 20แล้วก็ ท่าต่อไปจะเป็นท่ายืน เหงื่อออก ท่ายืนท่านี้นะหมิว เราจะกางขาออกให้มากกว่าไหล่ของเรา ท่านี้จะลดขาเบียดด้านใน
ยังไง
นะ
อ๋อ
เราจะดันสะก้นไป ดันสะโพกไปด้านข้าง ท่านี้ได้สะโพกด้วย
โอเค
ย่อขาเราย่อแบบนี้แหละ
พี่โลกเปียกอ่ะ พี่โลกฉี่เหรอฉี่ใส่หลังพี่อยู่เหรอ
เอ้า
คือเด็กอ่ะเขาบอกว่า ถ้าเป็นเด็กอ่ะรักใครมากๆอ่ะจะโดนฉี่ใส่จริงๆแสดงว่าเขารักเรามาก
ฮีโร่ทำไมไม่บอกพี่ยู
ฉี่จริงๆด้วย
อุ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยูรับได้
ฉี่ใส่พี่อยู่เหรอ
<laughs>
อะไรนะใช่
โอ้ย ฮีโร่ <laughs> มันฉี่ใส่พี่ยูเฉยเลยอ่ะ
ใช่เลยอ่ะ
เด็กน้อยอ่ะที่อุ้มแรกเกิดอ่ะ
เอาวันนี้ไม่ใช่แรกเกิด
ฉี่ใส่
ฮีโร่อ่ะ ดีนะมันไม่ขี้ใส่
ไปฉี่ใส่คนอื่นไหมเคยฉี่ใส่คนอื่นไหม
ฉี่อยู่พี่มันก็ฉี่มันอยากฉี่มันก็ฉี่เอ้าอันนี้พูดใส่ไหมเนี่ย
ร้องทำไมอ่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไอ้ 5 ครั้งซ้ายขวานับ1
แล้ว อ๋อ ไปหาพี่ยูไปพี่ยูรับได้ ไป
โอเค
อืม
เราก็จะยืดเหยียดกัน เหงื่อออกมากเยอะมากเลยอ่ะแบบไหลลงกลางหลังแบบเป็นหยดเป็นหยดติ่งๆเลยอ่ะ
ใช่
โอเคคุณน้อง กวาดแขนขึ้น โอ้ย
นอนดึกนอนดึก
กี่ทุ่ม
โอ้ตีเที่ยงคืนตีหนึ่งมั้ง
โอ้ย
ก็เพิ่งกลับมาก็ถูกแล้ว แล้วนะ ไอ้ยูมันถ่ายนะให้พี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไม่เอามาให้พี่ด้วย
เออลืมเดี๋ยวไปเอา
อาบิดเอว
อะไรนะ
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้สึก รู้สึกอยู่แค่เปียกๆก็เลยนึกว่าแค่เหงื่อ
อุ่น
เออนึกว่าเหงื่อ
เช็คไง ทำอะไร
จะคุ
คุยกับใคร
ยกับแฟนเพจ2คนที่เข้ามานี่แหละฮีโร่อ่ะนั่งลง นั่งลงค่ะ
เราเห็นใครเราเห็นใคร
ก็เรากำลังกายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ชงเชคดื่มนะคะคือจะบอกว่าการออกกำลังกายนะคะก็จะทำให้
เปล่า
อันนี้คือเราออกประมาณ10 15 ถึง 20 นาทีนะคะก็คือ
เหงื่อเยอะเลย
ใช่จะช่วยให้ร่างกายของเราได้
หายยังหายยัง
กระตุ้นการเผาผลาญดึงไขมันเก่ามาใช้นะคะ
เอา
เสร็จแล้วจะบอกว่าตอนนี้ WLC เฮ้ย WLC P11 กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นแล้วจะบอกว่าตอนนี้ BTC มาแล้วนะเฟส 3 มาแล้วจะบอกว่าเสื้อสีฟ้านะคะเดี๋ยวเราน่าจะได้เสื้อสีส้มเฟส2เร็วๆนี้
ยังไม่ได้เลย
<laughs> เฟส3มาแล้วนะคะเสื้อสีฟ้าเนาะ
ทำแล้วหายยัง
ก็อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะเปลี่ยนไขมันให้เป็นเงินนะคะเนาะวันนี้โค้ชเกตก็ต้อง ฝากไว้นะคะแล้วเราก็จะลากันไปเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะเนาะในวัน พรุ่งนี้นะคะวันนี้ช่วงเที่ยงภารกิจน่าจะ
ติ๊กหลักติ๊ก ไหนลองติ๊กติ๊กกด
ไม่ได้ทำอาหารเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปส่งลูกคนเล็กเนาะวันนี้เราก็ต้องจากลากันไปแล้วขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมติดตามฝาก เพจโค้ชเกตไว้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันนะคะทักมาหาโค้ชเกตประเมินสุขภาพให้ฟรีได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาไปส่งฮีโร่เหรอ?